ลักหลอกลวงกลยุทธ์สองคู่หูตุ๋นเหยื่อ สามร้อย ล้านเยน พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจจังหวัดไอจิ ประเทศญี่ปุ่น ได้เข้าจับกุมนายอิจิริ ฟุนาคาซุ วัย ห้าสิบเอ็ด ปี และนายทาเคดะ ยูกิ วัย สามสิบสอง ปี ในข้อหาฉ้อโกง หลังก่อเหตุล่อลวงทรัพย์สินจากหญิงสาวที่ตกเป็นเหยื่อมากกว่า สิบห้า คน โดยมีมูลค่ารวมความเสียหายมากกว่า สามร้อย ล้านเยน โดยจากการตรวจค้นเจ้าหน้าที่ตำรวจพบทั้งเอกสารราชการและตราประทับปลอม รวมถึงสมุดบันทึกที่เขียนรวบรวมเทคนิคและวิธีการต่างๆ สำหรับการหลอกล่อเอาทรัพย์สินจากบรรดาหญิงสาวที่เคยตกเป็นเหยื่อ เช่น วิธีการเตรียมตัวเวลาเข้าพบกับหญิงสาว วิธีการกุมมือผู้หญิงอย่างไรจึงจะรู้สึกซาบซึ้ง รวมไปจนกระทั่งถึงการสร้างความรู้สึกสุดโรแมนติกกับบรรดาเหยื่อสาวๆ สำหรับพฤติกรรมการหลอกลวงของสองมิจฉาชีพในคราบสุภาพบุรุษนี้ก็คือ อิจิริ ฟุคานาสึ จะเป็นผู้วางแผนในการเข้าหาเหยื่อทั้งหมด โดยเขามักจะเลือกรับบทเป็นท่านประธานบริษัทอะไรสักบริษัทหนึ่ง ในขณะที่คู่หูคือ ทาเคดะ ยูกิ จะเลือกรับบทเป็นเลขาส่วนตัว เพื่อคอยส่งเสริมภาพลักษณ์ที่สุดหรูหราให้กับท่านประธานกำมะลอ ทั้งๆที่สองคู่หูมิจฉาชีพ ซึ่งภายนอกเต็มไปด้วยเสื้อผ้าและเครื่องประดับแบรนด์เนมนั้น ไม่มีงานทำเป็นหลักแหล่งแต่อย่างใด